มาค่ะทุกคน นักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานสายศิลปะที่รู้สึกหมดไฟ หรืออยากเสริมพลังบวกต้องฟังทางนี้เลยนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับพระแม่สรัสวดี เทวีแห่งปัญญา ความรู้ ศิลปะ และดนตรี ตามความเชื่อในวัฒนธรรมอินดูค่ะ เชื่อกันว่าท่านเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ การพูดความจริงและสติปัญญา เหมาะสำหรับใครที่อยากเพิ่มสมาธิ ความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจในการเรียนหรือทำงานค่ะ ตอนนี้ Pangwall มีภาพวาดการ์ตูนของพระแม่สรัสวดีน่ารักน่ารัก มาให้ตั้งเป็นวอลเปเปอร์หรือภาพพักหน้าจอมือถือ ไว้เสริมกำลังใจได้ทุกวัน อ้อ แนะนำสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพสามารถไปสักการะพระแม่ได้ที่วัดแขกสีลม หรือวัดเทพมนเทียนได้เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเดินทางไปสักการะ ก็สามารถบูชาวอลเปเปอร์ออนไลน์ผ่านร้านค้าใน TikTok ได้เลยนะคะ มีของแถมเล็กๆให้ด้วยนะ เพื่อนๆ คนไหนเคยไปสักการะที่ไหน หรือมีประสบการณ์ดีๆ กับพระแม่สรัสวดีบ้างมาเล่าแชร์กันได้นะคะ